หลังจากที่แอมมี่ The bottom blues นะคะออกมายอมรับว่าได้เลิกกับเมรีคัมภีร์ก่อนจะรู้ว่าตั้งท้องพร้อมออกมาโพสต์แจ้งถึงสาเหตุที่เลิกกันนะคะมี สาม เหตุผลหลักๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เรื่องการขู่ทำร้ายลูกสาว สอง เรื่องใส่ความกับค่ายต้นสังกัด สาม การแฉในรอบแรกที่เมรียอมรับในภายหลังว่า เป็นคนสร้างข่าวเอง และรู้จักกับนักข่าวเพจเจ้าของต้นเรื่อง และยังระบุว่าตนมีหลักฐานแชททั้งหมด รวมทั้งพยานบุคคลและก็ ซี ซี ที วี งานนี้นะคะทำเอาสาวเมรีของขึ้นค่ะ หลังจากเห็นโพสต์ดังกล่าวนะคะ จึงออกมาไลฟ์สดฟาดกลับยับทันที
เมย์แม่งพยายามจะไม่ร้องไห้เรื่องแม่งมาสักพักนะเห็นอันนี้เมย์โคตรเสียความรู้สึกเลย เมย์แค้นเมย์จะไม่ตายเมย์จะแบบแบบว่าสุดท้ายเมย์ห่วงลูกเว้ยความผิดที่ใหญ่มากๆของเมย์ไอ้ตอนที่เมย์แบบเอ่อสติแตกสิ่งที่เมย์ไม่ควรพูดถึงที่สุดก็คือลูกเขาอะเนาะกูจะบอกลูกมึงว่ามึงทำอะไรไว้บ้างแค่นี้เว้ยมันไม่มีคำว่าทำร้ายติดต่อเขาว่าเออช่วยหน่อยได้ไหมแค่มาให้เลือดหน่อยกูเห็นแล้วมึงเปิดตัวคนใหม่กูไม่ได้ให้มึงกลับมาคบกับกูมึงเดามันมาด้วยก็ได้ไม่ต้องคุยกันมาแค่ให้เลือดไม่ให้มาทำหน้าที่เพราะที่กูติดต่อไปเพื่อลูกกูจะไม่เอาเงินมึงสักบาทเลยตอนนะตอนนี้นะถ้าวันข้างหน้าโอเคว่ากันค่าทงค่าเทอมแต่หน้าตอนนี้กูจะไม่ขอเงินเลยมึงสักบาทแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำหน้าที่พ่อแบบเพื่อลูกหน่อยเออมาให้นิดนึงก็ได้เข้าใจปะกูเห็นแล้วมึงเปิดตัวคนใหม่กูไม่ได้ให้มึงกลับมาคบกับกูมึงเดามันมาด้วยก็ได้ไม่ต้องคุยกันมาแค่ให้เลือดไม่ให้มาทำหน้าที่เพราะที่กูติดต่อไปเพื่อลูกวันนี้มึงทิ้งให้กูต้องแบบแบกอะไรกันตรงนี้คนเดียวในวันที่แบบไม่สามารถบอกใครได้เรื่องใหญ่ที่สุดและใหม่มากๆสำหรับเมย์เมย์ต้องแบกคนเดียวเมย์เครียดเมย์กลัวเมย์คิดไม่ออกแต่ยังไม่ถูกเมย์อยู่คนเดียวเมย์กลัวมากสุดท้ายคือแบบมาอะไรอย่างนี้ใส่เมย์เมย์ติดต่อไปเรื่องเลือดก็ฝากน้องตอบกลับมาก็คือไอ้ถ้าเกิดเห็นแชทกันแล้วก็คือไอ้ที่มันแบบแบบมาตรวจอะไรตอนนี้ไปเชียงใหม่อะไรของมันไม่ต้องมาเห็นอะไรอย่างงี้อะมันก็ยังไม่ติดต่อมาจนสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องฝากเพื่อนสนิทเขาไปคุยให้หน่อยแล้วมันก็ค่อยติดต่อมาในวันที่เป็นข่าวคุยเรื่องเรื่องลูกแค่แบบแค่เนี้ยที่เหลือคุยเรื่องข่าวแก้ข่าวให้หน่อยคุณหรือเปล่าที่ปล่อยข่าวเช็คอยู่เท่าเนี้ยห่วงอยู่แค่เนี้ยไม่แบบโอเคเขามีประโยคที่ว่าเออผมจะรับผิดชอบให้หมดแล้วกันอะไรที่มันต้องรับผิดชอบเดี๋ยวรับผิดชอบให้หมดหมดเมย์ก็เลยบอกว่า list มารับผิดชอบอะไรบ้างเพราะเมย์จะไปตัดสินใจต่อว่าแต่ละ list เนี่ยกูจะให้มึงหรืออนุญาตให้มึงทำตรงไหนเออเพราะเมย์ไม่ได้จะให้มันทำทั้งหมดแล้วเขาก็ยังไม่ไม่เข้าเรื่องนี้สักทีเขายังคุยเรื่องข่าวเรื่องนู่นนี่นั่นเอ่อมันก็เมย์ก็เลยสุดท้ายเมย์จบที่บล็อกเขาไปเว้ยบล็อกเบอร์ไปเพราะเมย์รู้สึกว่าโอ้โห toxic จังวะวันนี้กูอุตส่าห์ดีใจมึงติดต่อมามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอะแบบสุดท้ายจบที่ว่า <laughs> สุดท้ายคุณก็คือคนที่แฉผมอะไรเงี้ยเอออีกเออเมย์ก็แบบถ้าเกิดว่าเขากลัวเรื่องนี้มากเขาต้องปรับที่สันดานตัวเองอะไม่ใช่แบบมากลัวคนนั้นคนนี้แฉ เออแต่วันต่อมาเนี่ยเมย์ก็ยังอ่ะเมย์ก็ unblock เพราะว่าเพื่อนเขาคนนั้นเนี่ยเขาก็ติดต่อเมย์มาว่าเออนางฝากขอเบอร์พ่อเมย์แบบแน่ใจแล้วเหรอว่ามึงจะโทรหาเขาแน่ใจแล้วเหรอว่าจะโทรไปรับปากอะไรกับพ่อกูกูคิดดีๆก่อนแล้วค่อยมาขอเบอร์ใหม่จนตอนนี้มันก็ยังไม่ขอเบอร์ใหม่นะก็หลังจากการจบบทสนทนาตรงเนี้ยไปก็ยังหายเงียบจบอยู่แค่ว่าแก้ข่าวอย่างอย่าออกไปสัมภาษณ์อะไรนะนู่นนี่นั่นเมย์แบบแล้ววันนี้มึงออกมาพูดอย่างเงี้ยเหรอ พ่อแม่กูก็อดทนระดับนึงนะที่เขาอยู่นิ่งๆก็ทำร้ายแบบไหนก็ มันก็เริ่มแต่ตบถ้าครั้งแรกสุดคือตบ แล้วมันก็ค่อยๆมาเลยตั้งแต่กระชากผมลากไปกับพื้น ลากไปกับพื้น หมดอะ ถีบไม่อยู่บนพื้นก็ถีบ ไม่อยู่บนพื้นตรงเนี้ยหนานั่งพื้นอย่างเงี้ยก็ถีบทุกอย่างไอ้แค่ไม่ใช้อาวุธแค่นั้นแหละเมย์รู้พ่อเสียใจเมย์รู้ว่าพ่อทั้งโกรธทั้งเสียใจไม่ได้โกรธมันโกรธเมย์ด้วยเหมือนกันเมย์แม่งทำให้พ่อผิดหวังและผิดหวังอีกแล้วก็จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยเพราะว่าเขาก็ยังทัวร์ยังไม่ได้กลับบ้านเออแต่เออเมย์มีส่งข้อความหาเขาแล้วว่าขอโทษเมย์รักเขาแค่ไหนแล้วก็วันนี้เขาก็โทรหาแม่เมย์ก็ยังไม่รู้ว่าคุยอะไรกันไปอ่ะแต่เมย์รู้ว่าที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือเขาก็คงไปสงบสติคงพยายามไปคิดอะไรอยู่ของเขาละมั้ง เพราะว่าก่อนจะมาคุยกันเราก็คงเขาก็คงอยากที่จะแบบไม่ได้อยากมาอารมณ์กับเมย์เมย์เมย์รู้เขารักเมย์มากห่วงเมย์มากแล้วเขาคงโกรธไอ้นั่นมากแต่ว่าถ้าเขาทำอะไรเมย์ก็คงจะโกรธเขาไปด้วยอืม ประมาณหนึ่งปีค่ะคบกันประมาณหนึ่งปี เขาก็เขาก็ลงลงรูปด้วยกันแล้วคนใหม่เออเมย์ไม่อยากพูดถึงคนใหม่เออเขาก็คงยบยับยบยับกันมาตั้งแต่ก่อนเลิกกับเมย์ละ
จากเรื่องนี้นะคะกานต์วิภากรสุขพิมายกับเมียของเสกโลโซเสกสรรสุขพิมายถึงกับเดือดนะคะหลังจากที่รู้ข่าวของเมรีคัมภีร์ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นักร้องที่เจ้าตัวนั้นนะคะชื่นชอบและก็สนิทสนมออกโรงฟาดเดือดด่ากานต์แอมมี่ The bottom blues นะคะสนั่นโซเชียลโดยกานต์นะคะโพสต์เอาไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวที่ว่าในฐานะเมื่อก่อนนี้เป็น เอฟ ซี พี่ปูพงษ์สิทธิ์แล้วก็เสกโลโซได้นำเพลงสุดใจของพี่ปูเนี่ยมาร้องจีบเหล่าบนเวทีในผับแห่งต่างๆตอนนั้นเป็นแค่นักดนตรีประจำผับเราอายุสิบเก้าพี่เสกอายุสิบเจ็ดวันเวลาผ่านไปก็เข้าพวกกันทั้งหมดในสนิทกันรักกันพาลูกไปเที่ยวบ้านพี่ปูวิ่งเล่นกันตอนลูกเด็กๆไม่พูดยืดยาวเข้าเรื่องเลยค่ะถึงพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์การเสกเนี่ยเป็นห่วงและคิดถึงพี่เสมอพี่ปูอาจจะไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกแต่แค่เราพูดแค่ในมุมของเราแค่นั้นนะคะเป็นกังวลและอยากไปหาพี่ปูหรือไปเยี่ยมแต่ไม่ไปตอนนี้แน่นอนค่ะได้แต่ส่งกำลังใจและก็ข้อความเหล่านี้ไปหาพี่ส่งได้แค่กำลังใจขอโทษนะคะเดี๋ยวการจะจัดการไอแอมมี่ The bottom blues ด้วยตัวคนเดียวทางโซเชียลเนี้ยแล้วจะรู้ว่ามันเกินทนแค่ตุ๊ดตัวหนึ่งสาบานเลยพูดเรื่องจริงมึงรู้ไหมมึงหยามพี่ปูพงษ์สิทธิ์ของตูอย่างเหลวแหลกไม่มีชิ้นดี ถึงเขาจะอภัยให้มึงหรือว่าปล่อยวางหรือไม่สนใจอะไรก็แล้วแต่ แต่ตูคนนี้ไม่มีวันอภัยให้มึงในเรื่องนี้เพราะว่าพี่ชายของตู ตูไม่เคยสนใจสุงสิงอะไรกับมึงมานานมากไม่เคยคุยอะไรกันเลย เจอกันครั้งสองครั้งเห็นทักทายไม่มีต่อเนื่อง แต่มึงเข้าใจว่ามึงเนี่ยทำความวิบัติให้หัวอกของลูกผู้ชายคนหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อว่าพ่อเขาเสียใจขนาดไหนมึงยังไม่รู้หรอก เพราะว่ามึงเนี่ยหน้าหม้อไม่หยุด ลูกมึงดูเอาเองแล้วกัน มันยังอยู่แกรมมี่อยู่หรือเปล่าค่ายไหนในแกรมมี่บอกเตรียมตัวเลยถ้ารักไอ้ตัวมาก อย่างไรก็ตามหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อครั้งที่เอมมี่เนี่ยมีคดีความ โดยยอมรับว่าเป็นคนเผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำคลองเปรมนั้น ทางด้านของกานต์เองเนี่ยก็เคยโพสต์ข้อความแสดงความเห็นใจอีกฝ่าย ซึ่งส่วนหนึ่งระบุว่าที่โพสต์ไปเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนนักหรอก แค่โพสต์ตามความรู้สึกที่ได้เห็นข่าวเพิ่งเห็นไม่ได้ตามเลยตื้นลึกหนาบางเนี่ยเราไม่รู้แค่คนเสพข่าวแล้วแสดงความรู้สึกเท่านั้นจริงๆค่ะ น้องอาจยังเด็กเกิดความไม่ยั้งคิดก็แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันสงสารเขาเฉยๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าทางด้านเมรีค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะโพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพใส่ชุดว่ายน้ำนะคะพร้อมเอามือเนี่ยจับที่ท้องชูสองนิ้วและระบุข้อความที่ว่าลุยค่ะนอกจากนี้นะคะทนายชายพัฒนายเมียหลวงที่หลายคนนะคะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเนี่ยแหละค่ะก็ให้ข้อมูลว่ากรณีแบบนี้แม้จะเลิกลากันไปแต่ถ้าวันหนึ่งผู้หญิงเนี่ยคลอดบุตรออกมาก็สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูได้ถ้าผู้ชายปฏิเสธผู้หญิงก็มีสิทธิ์ในการฟ้องศาลขอให้ตรวจ ดี เอ็น เอ แต่หากผู้ชายปฏิเสธที่จะตรวจ ดี เอ็น เอ อีกศาลสามารถชี้ได้เพราะว่าเขาเนี่ยขายข้อสันนิษฐานตามกฎหมายแพ่งและก็พาณิชย์มาตราหนึ่งห้าห้าห้าส่วนประโยคที่ผู้ชายบอกว่าลูกไม่น่าจะมาเกิดกับผู้หญิงคนนี้ส่วนตัวมองว่าประโยคนี้ยังไม่ถึงขั้นเข้าข่ายหมิ่นประมาทเพราะยังไม่บอกว่าไม่ควรมาเกิดกับคนนี้เพราะอะไรยังไงไม่ดีตรงไหนยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นมันยังเป็นคำที่ค่อนข้างจะกำกวมอยู่อย่างไรก็ตามนะคะผู้สื่อข่าวค่ะก็ได้ติดต่อไปยังผู้จัดการของแอมมี่นะคะซึ่งได้เผยว่าตอนนี้แอมมี่นะคะยังไม่น่าจะตื่นเพราะเมื่อคืนนี้ก็เครียดมากและกินยานอนหลับไปและในวันนี้จะมีการประชุมกันในเรื่องราวที่เกิดขึ้นส่วนในประเด็นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ฝ่ายหญิงข่มขู่ลูกของแอมมี่หรือประเด็นการพูดเรื่องใส่ร้ายกับทางค่ายคงต้องรอให้แอมมี่เนี่ยออกมาพูดเองจะดีกว่าค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมยังไงนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะบอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมโจ๊กโซคูลครับเอ่อก็อยากจะขออวยพร TOP DARA นะครับ แล้วก็แฟนๆ ทุกคนนะฮะให้มีความสุขในวันปีใหม่นะครับ แล้วก็ไม่พบเจอสิ่งไม่ดีนะฮะคิดสิ่งใดสมปรารถนาโชคดีตลอดปีเลยนะจ๊ะ Happy New Year ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ